สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การบินไทยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะทำหน้าจอเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะหาภาพมาใส่ให้เองเนาะ อ่า อยากจะเล่าประสบการณ์ในการเดินทางนะคะ การทำ เอ่อ การนำน้องหมาเข้าเมืองไทยนะคะ ที่ผ่านมาเราก็เล่าเรื่องการ เอ่อ ได้เล่า ได้เล่าถึงประสบการณ์การทำกระดาษทำเอกสารอะไรก็มีคลิปให้ชมนะคะ ตาม ตามคลิปเดิมได้เลยนะคะ การนำน้องหมาเข้าไทยนะคะ เราก็เล่ามาหลาย หลายคลิปแล้วเนาะ หลังจากที่ได้กระดาษนะคะ เมื่อวันศุกร์ช่วงบ่ายเนาะ เขาก็ให้กระดาษช่วง ช่วงบ่าย เป็นกระดาษ เอ่อ ส่งออกเนาะ เป็นของปศุสัตว์นะคะ ด้วยการประทับตาของกรมปศุสัตว์ประจำเมืองนะคะ แล้วเขาก็ เอ่อ ก็บอกว่าที่จริงอ่ะใบ ใบตรวจสุขภาพน้องอะค่ะ จะมีอายุ สิบ วันนะคะ แต่เขาบอกว่า เอ่อ ของฝรั่งเศสบอกจะ เอาแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนบินน่ะดีแล้ว เขาบอก โอ้ยใจหายใจคว่ำนะคะ ก็ไปรับนะคะ รับมา ทำเรื่องทำเอกสารทำงานทำอะไรต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า พร้อมเดินทางนะคะ ถึงวันเดินทางนะคะ เราก็เอาน้องขึ้นรถนะคะ อดัมก็ร้องไห้งอแงทั้ง ตอนขึ้นรถครั้งแรกเลยนะคะ เหมือนมันจะไม่อยากจะเข้ากรงนะคะ เหมือนจะไม่อยากจะนั่งกรงนะคะ เดี๋ยวมีภาพให้ชมค่ะ นะคะ อันนั้นก็คือเสียงกระจองงอแงของเด็กชายอดัมนะคะ ส่วนเอวานี่เข้ากรงยากแต่ พอเข้าแล้วน้องก็เงียบนะคะ เงียบนะคะ การเดินทาง จากบ้านถึงสนามบินใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จอดรถหน้าเกต หน้า หน้าฮอนซีนะคะ เพราะว่าจากฟรังก์เฟิร์ตไป บ้านเรา ไป จากฟรังก์เฟิร์ตไปไปไทยนะคะ กับสายการบินไทยเนาะ ก็จะอยู่ฮอนซีนะคะ เราก็เข้าเช็คได้เลยนะคะ แล้วตอนเข้าเราก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าไปที่ไหน เราก็นึกว่าจะไปหาปศุสัตว์ก่อน นะคะ ไป เอ่อ ไม่ใช่เขา เขาให้มาเช็คที่ ที่เคาน์เตอร์เหมือน เหมือนผู้โดยสารทั่วไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเช็คนะคะ เช็ค ความเป็น เอ่อ อะไรที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะคะ เอกสารเยอะมากนะคะ งานนี้สเตรสทัวร์จริงๆนะคะ เอ่อ สเตรสล้วนๆ
การการเดินทาง
แล้วก็หลังจากที่
มันจะไป
พบ อืมพนักงานรับเนาะ
นะ เด็กชายโวยวายมากวันนี้เขาอาการไม่กินทั้งวัน
น้องก็ เอ่อ ร้องงอแงนะคะ อดัมนี่ร้องงอแงมากเลย
โวยวายทั้งวันนะเพราะว่าเราไม่ทาน และเด็กหญิง
ทำ ทำ เขาก็ให้เราเซ็นอะไรก็ไม่รู้ เขียน เราก็เขียน เราก็เซ็น เราก็ตอบ
ชอบ
ภาษาอังกฤษเนาะ เราก็ตอบใช่ไปหมดเลยนะคะ ก็เซ็นชื่อเราเซ็น
ตลอดทาง
ชื่อสามี แล้วก็ อ่า ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีสำหรับการโหลดของขึ้นเครื่องนะคะ ของคน มันจะมีปัญหาอยู่ที่โหลดมานะคะ ทีนี้ ตอนที่เราโทรไปหาสารสายการบินไทยเราจำไม่ได้นะคะ พี่น้องว่า เอ่อ คนที่รับสายชื่ออะไรเนาะ แต่เขาบอกว่าคุณจะต้องไปจ่ายที่ เอ่อ สำหรับราคาน้องหมานะคะ น้ำหนัก เอ่อ เท่านี้คุณต้องไปจ่าย เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ ที่ตารางราคาเราก็ ว่าจะลงคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้ลงนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราเห็นเราเคยอ่านเจอแต่ไม่ได้แคปไว้นะคะ เสร็จแล้ว เอ่อ มันมีปัญหาตรงที่ว่า เขาให้มาจ่าย ที่เคาน์เตอร์นะคะ หน้างาน <laughs> จ่ายก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เพราะน้ำหนักหมามันเปลี่ยนแปลงได้เนาะ ตอนจองน้อง น้องหนักแค่ยี่สิบห้านะคะ ตอนขึ้นเครื่องนี่น้องหนัก เอ่อ สี่สิบแล้วนะคะ ก็ราคามันก็สูงขึ้นเนาะ เพราะเขาเลยบอกว่าให้มาตรงนี้เนาะ เสร็จนะคะ อ่า เรื่องจ่ายเงินเนาะ เขาบอกเราว่า ให้จ่ายเป็นเงินสดได้ เราก็ถอนเงินจากบัญชีมาหมดเลย แล้วก็ปิดบัญชีด้วยนะคะ ไม่สามารถ เอ่อ จ่ายด้วยบัตรเครดิตบัตรวีซ่าได้ แล้วทีนี้ เอ่อ มัน ก็ไม่รู้เราก็ร้องขอร้องขอความช่วยเหลือจากคนหลายคนมาก ไม่มีบัตรเลยก็มีค่ะพี่น้อง แต่ก็มี มี มีคุณลุงคนหนึ่งใจดีเนาะ เขาพูด เอ่อ ภาษาสเปน หรือว่าอิตาลี สเปน เอ่อ เขาจะบินไป ไปออสเตรเลีย แล้วทีนี้เขา เขาก็ช่วยเรานะคะ เขาบอกว่าเขาต้อง ถอนเงินจากบัญชีเขา ราคาน้องมันพัน พัน พันห้าสิบ หรือว่า พันสองร้อยห้าสิบ ไม่ ไม่แน่ใจยูโร แล้วทีนี้ เอ่อ ก็ เนี่ยค่ะ เขาก็เอา เขาก็มาช่วยเรา แล้วเขาก็ขอ อ่า เป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ ห้าสิบ ออย เพราะเขาต้องควักเครดิตเขาประมาณนี้ ห้าสิบ ออย ก็ให้เขานะคะ ซึ่งมันก็น้อยไปด้วยซ้ำ เป็นตัวเราจะให้เป็นร้อยด้วยซ้ำไป แต่เขาขอมาแค่นั้นนะคะ แต่เขาก็ช่วยนะคะ เสร็จ เอ่อ พอเขาช่วยเสร็จ เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที เกตก็เปิดแล้วค่ะพี่น้อง เราแบบว่ากระวนกระวายมาก ไอ้คนที่อยู่มันก็อยากจะช่วยเราอะเนาะ แล้วเขาก็โทรไปที่ เอ่อ ปศุสัตว์นะคะ เอ่อ กักกันสัตว์ของที่นี่อะค่ะ เขาก็โทรไปนะคะ ไม่มีใครรับสายนะคะ ร้อยรอบนะคะ ไม่มีใครรับสาย แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ดีมากเลยนะคะ แต่มัน มันแนบมากเลย มันแนบเราน่ะ มันสเตรสมาทั้งสองอาทิตย์แล้วไง แล้วก็เลย เอ่อ เนี่ยค่ะ เครียดจัด น้องก็ร้องนะคะ อาราไม่ร้องมากเลย ก็ได้ให้น้ำไป พอ พอ เอ่อ พอมาจาก <chuckles> พอมานะคะ เขาก็บอกว่าให้คุณเปิดกรงสิ ให้คุณเปิดกรง เขาจะได้ตรวจ เอ้า แล้วทำไมให้เรามัด <chuckles> ให้เรามัดกรงไว้ตอนแรกนะคะ เราก็รีบมัดนะคะ ใช้ ใช้ อ่า เคเบิลไวร์นะ มัดนะคะ โอ้ย ก็ต้องไปขออีกนะคะ ไปขอเอามาใหม่อีกนะคะ ก็มัด เราก็เปลี่ยนน้ำให้น้องอะไรให้น้องนะคะ แล้วก็ตรวจ เขาก็ดูว่าน้องสุขภาพดีไหม โอ้ เราก็ประมาณว่า กลัวอดัมวิ่งหนีนะคะ เพราะว่ามัน มันเป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีแล้ววันนี้ประมาณเนี้ย สเตรส น้องไม่อยากเข้ากรงอีกเลยนะคะ ส่วนเอวาก็โอเค เอ่อ เอามาเช็ค ออก ออกมาให้เขาเช็คกรงเช็คอะไรนะคะ เราก็นั่น เสร็จ เอ่อ น้องอ่ะค่อนข้างจะหิวน้ำแหละ เพราะว่าอาดัมอะโวยวายมาก ก็ให้น้ำไปขวดหนึ่ง แล้วก็ที่อยู่ข้างล่าง เอ่อ ก็พกน้ำมาสองขวดนะ แล้วอีกขวดหนึ่งก็ให้เขาไปนะ ให้เขา ให้เขาไปให้น้องนะคะ เสร็จ อ่า <chuckles> ตรงนั้นเข้ามาเราก็รีบวิ่งเลยนะคะ เจ้าหน้าที่น้องพนักงานนะคะ เขาก็ว่ามาฉันจะพาเธอไป แล้วก็มาตรวจเช็คนะคะ มาเจอสายพานขาด สายพานไม่ไหลนะคะ ที่ ที่ตรวจเช็คกระเป๋านะคะ ของ ของเมือง อืม หมายเลขห้า จำไว้ พอมาเช็คนะคะ สายพานไม่ มันไม่ลื่นไหลนะคะ เราก็เลย เอ่อ เปลี่ยน มันต้องเปลี่ยน พอจะเปลี่ยน เขาก็บอกให้กลับมาอีก เผื่อมันเช็คได้ ทำเอาเราก็เลยเป็นหนูทดลองยาไปเลยนะคะ แล้วก็อ่าพอมา มาไหลมาหมายเลขหกนะคะ เขายกของมาให้เราเอ่อเราก็ยกไปเองอะค่ะ เอาไปขึ้น แล้ว มันก็ ไหลไปนะคะ ของเราแดงทั้งสองอันนะคะ อันแรกเป็นกระเป๋าที่มีใบมีดนะคะ แต่ว่าคนที่ คนที่ตรวจ ตรวจน้องหมานะคะเขาเขาดูเขาบอกว่าไม่เป็นไรตอนแรกจะทิ้งแล้ว แล้วก็เขาก็ให้เปิดเปิดกระเป๋านะคะ เปิดเขาก็ดูค่ะ ดูแล้วเขาก็บอกว่า อืม ไม่เป็นไร <chuckles> เขาบอกว่าฉันว่าจะทิ้งแล้วนะ <chuckles> แต่คนนั้นเขาบอกว่าไม่เป็นไร เจ้าหน้าที่อีกคนบอกไม่เป็นไร ฉันก็เลยต้องถือมา ประมาณนี้นะคะ ส่วนกระเป๋าพกนะคะ เขาบอกว่ามีขนมอยู่ในนั้น แล้วก็อาหารหมานะคะ เขากลัวว่าจะเป็น เอ่อ สิ่งไม่ดีนะคะ เขาก็เลยไปตรวจ ตรวจ เอ่อ อะไรนะ เขม่า <chuckles> นะคะ ตรวจขี้เถ้า ตรวจเขม่านะคะ ตรวจดิน ดูนะคะ เขาบอกว่าเป็นศูนย์ เราก็ตกใจเนาะ พูดไม่ออกเราก็ได้แต่ขำ คนอย่างฉันเราจะมาวางอะไรแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะ ตรงผ่านจุดนั้นมาแล้วก็มา มา อ่า ผ่านจุดตรวจกระเป๋าเช็คกระเป๋าเช็คล่าง สะอาดสะอ้านดีนะคะ แล้วก็มาที่จุดเช็ค เอ่อ คนออกนะคะ ตรวจคนออกเมืองนะคะ ตรวจคนออกเมืองนะคะพี่น้อง ซึ่งจะไม่มีภาพให้ดูนะคะ เพราะว่าเรายัง เรายังเครียดอยู่นะคะ อ่า พอมาที่จุด ตรวจ เอ่อ ตรวจคนออกเมืองนะคะ เป็น เขาก็จะดูพาสปอร์ตนะ แล้วก็ลืมไป แล้วเขาบอกว่าขอดูวีซ่าหน่อย เอา ฉันก็ลืม ฉันคิดว่าฉันเอามาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ <chuckles> ก็เลยเอาให้เขาดูนะคะ ก็แป๊บเดียวนะคะ ทีนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเกตเปิดนะคะ ซึ่งเราต้องวิ่งเหมือนกับวิ่งสวนทางนะคะ แบบหูดับตับไหม้มากเลยค่ะ ก็มาเจอเขาเปิดแล้ว แล้วก็ให้กลุ่มแรกเข้าก่อนนะคะ กลุ่มห่างๆเครื่องเนาะ เราอยู่ในท่อนที่สามนะคะ เราก็เลยได้รอแป๊บหนึ่ง ปรากฏว่าเราปวด ท้องฉี่ตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว แต่ไม่มีโอกาสเราก็ เอ่อ เลยต้องรอนะคะ พอมาถึงมารอที่จะเช็ค เช็คอินนะคะ ปรากฏว่า เอิ่ม มันก็จะทนไม่ไหวเนาะ เราก็เลยไปเข้าห้องน้ำก่อน กลับมาเขาก็เปิดกลุ่มให้เราเช็คพอดีค่ะ พอดีได้ที่นั่ง จองที่นั่งเป็นสามที่นะคะ อ่า จองค่อม ไม่ได้จองค่อม แต่จองไอ้นั่นเฉยๆ เขาก็เลยบอกว่า เอิ่ม มีคนมาขอนั่ง <chuckles> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ยาวนานพอสมควรนะ สิบสอง นาทีเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ